Section ที่สามนะครับ section ที่สามนะครับของวันพฤหัสที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเอ้ยหกสิบสามนะครับเมื่อกี้จบไปแล้วกับน้องไมมิ้นนะครับเป็นกำลังใจให้น้องไมมิ้นนะครับพิจารณาดูนะแต่หมอภัทรพูดง่ายๆของหมอไมมิ้นก็คือว่าถ้าเป็นลูกสาวหมอภัทรหมอบอกว่าเอ้ยเสียเวลาแล้วนะเว้ยถ้าเป็นน้องสาวหมอภัทรบอกเอ้ยเสียเวลามากไปแล้วนะครับถ้ายกเว้นแต่มันซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรให้นะเพราะหนูหนูก็อายุเริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันไม่ไหวนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับรักตัวเองดีที่สุดรักตัวเองนะสอนให้รักตัวเองนะครับนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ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 อืมนะครับนะครับ เขาจะรัวครับต่อไปเป็นท่านใดหนอ <laughs> ที่จะโชคดีต่อไปนะครับขอให้เจริญรัวนะครับนะครับอ่านะครับน้องไมมิ้นนะครับน้องไมมิ้นนะครับเมื่อคู่นะครับเป็น section ที่สองประมาณสิบสามนาทีนะครับครับขอเจริญรัวนะครับนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า หก แปด สอง ห้าร่วมบริจาคได้นะครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะเช็คดวงแบบไปคุยกันสองต่อสองกับผมอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มานั่งคุยซอยนะครับอาจจะเป็นรายการโทรศัพท์คุยหรือว่า Messenger โดยการที่ท่านอย่าลืมไปกดติดตามนะช่อง YouTube Channel ด้วยนะทุกคนที่เข้ามานะครับหรือไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งดูย้อนหลังก็ได้นะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะแต่ท่านอยากจะเช็คดวงส่วนตัวท่านก็ capture นะครับหลังจากกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งท่านก็ capture ไปไว้ที่เพจที่ปักหมุดไว้นะครับนั่นคือแล้วผมจะเข้าไปหาท่านนะครับเข้าไปหาท่านคือผมจะไปทักทายที่ท่านที่เพจด้วยนะครับนะครับอ่ะต่อมาต่อมานะครับต่อมานะครับต่อมาใครเอ่ยนะครับนะอุ้มเป็นไงบ้างอุ้มอุ้มยังฟังอยู่เปล่าอุ้มเอ้ยอุ้มที่รักจ๋าอุ้มที่รักจ๋ายังฟังอยู่ไหมลูกนะครับวันนี้เราจะดราม่าเรื่องของความรักกันเนาะนานหน่อยนะทุกคนเนาะเอาเอาไม่กี่คนพอถ้ามีคนสองสามคนก็ไม่เป็นไรผมจะไลฟ์อย่างเงี้ยจะไลฟ์อย่างเงี้ยแหละครับไลฟ์คุณภาพแต่ท่านแชร์ไปนะท่านทุกห้านาทีท่านแชร์ได้แชร์สาธารณะให้ด้วยนะครับถือเป็นการสร้างกุศลนะเพราะคนที่เข้ามาเราเอาคนคุณภาพเข้ามาอ่าดูดวงคุณภาพเข้ามามากกว่าปริมาณนะครับคนอื่นจะคนอื่นอาจจะดูแล้วคนอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นอันนั้นเรื่องของเขาแต่ของผมต้องการคุณภาพนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับมองหาโบวี่โบวี่คะโบวี่อยู่ไหนจ๊ะเนี่ยโบวี่อยู่ไหนวะคำถามวะโบวี่วะนะฮะ หาคำถามโบวี่ก่อนเลย โบวี่เจอแล้วจ้าโบวี่เจอแล้วโบวี่เจอแล้วนะครับโบวี่นะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับน้องโบวี่นะครับนะครับอ่ายี่สิบสี่คือชีวิตในยี่สิบเก้ามีนานะครับอ่าปีมะโรงนะครับหนูคิดถึงแฟนเก่า พ่อของลูกจังค่ะมีวิธีการที่ทำยังไงถึงจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันคะ เอออันนี้คุยกันยาวได้นะอ่ะอันนี้ไม่ได้อาจจะไม่ได้คุยในเชิง น้องบูน้องโบวี่ครับขอน้องโบวี่เป็นแฟนคลับกันมานานละ อันนี้จะพูดในเชิงที่เราบอกทางออกดีกว่าเนาะบอกทางออกดีกว่านะครับก็มันจะมีเชิงในเรื่องของโหราศาสตร์ในส่วนหนึ่งแล้วก็ เชิงทางแก้ไขถ้าเผื่อในทางโหราศาสตร์แล้วมันยังใช้ไม่ได้ไม่ดีหรือมันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็ต้องออกในทางแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับนะครับโจทย์ของน้องโบวี่นะครับโจทย์ของน้องโบวี่เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ ที่ที่ น่าเห็นใจนะฮะนะน้องโบวี่นะครับนะครับนะครับเพราะว่าคนเคยมีครอบครัวแล้วนะคนเคยมีครอบครัวแล้วแล้วจู่ๆเนี่ยก็อยากจะให้ครอบครัวกลับมาคืนนะครับนะครับขอให้ใจรัวๆนะครับขอให้ใจรัวๆนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดอยากร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับนะครับผมปักหมุดหรือว่าค่าเทอมลูกสาวได้นะครับนะครับไหนเนาะน้องโบวี่นะ น้องโบวี่ว่ายังไงนะ อืมคือคือจะเล่าให้ฟังว่าไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันไอ้สเกลกับตรงนี้สเกลตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับบางทีเลื่อนไปแล้วไม่เจอนะครับผมต้องใช้เป็นสามสี่เครื่องเลยนะครับนะฮะ เนี่ยเลื่อนเลื่อนเพื่อจะหาอ่าอ่าของน้องโบวี่ให้เจอนะครับน้องโบวี่นะครับเออ นะครับอ่ะเจอละนะน้องโบวี่นะครับ อืม โบวี่นะครับยี่สิบเก้ามีนาปีมะโรง หนูคิดถึงแฟนเก่าพ่อของลูกจังค่ะ มีวิธีแก้ไขควรทำอย่างไรถึงจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับ สิ่งที่ขาดไปของน้องโบวี่คืออะไรไหมครับน้องโบวี่ดูดวงผมบ่อยนะฮะน้องโบวี่ครับน้องพิมพ์มาเลยนะครับเอาให้ชัดเจนเรื่องนี้น้องเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์น้องสวยใส่มาเลยนะยี่สิบเก้ามีนาน้องเกิดวันอะไรนะฮะนะปีมะโรงพศเกิดนะครับพศเกิดหรืออายุกี่ปีน้องใส่มาก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ใส่วันเดือนปีเกิดแฟนมาด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้หนูใส่วันเดือนปีเกิดแฟนมาด้วยนะครับหนูจะได้ไม่ต้องมาคาราคาซังกับแฟนคนนี้ว่าจะอยู่หรือจะไปอีกทีหนึ่งนะครับหนูใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ของแฟนมาด้วยแล้วหนูใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีของหนูมาด้วยเลย นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ เร็วๆ นะครับ เร็วๆนะครับเพราะว่าผมบันทึกสดอยู่นะครับช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์นะครับการแชร์คือการสร้างกุศลนะท่านอันนี้คนเข้ามาน้อยฉะนั้นเวลาการตอบผมเนี่ยถึงผมจะพูดฝ่ายเดียวนะครับแต่คำตอบผมจะคล้ายคลึงกับคำตอบที่ท่านไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะท่านสามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับอันนี้เป็น session ที่สามนะครับ session ที่สามของน้องโบวี่ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับนะส่วนน้องเมื่อคู่น้องอ่านะครับน้องอ่าน้องเมื่อคู่น้องอะไรน้องมินไมมินก็สามารถไปดู session ที่สองได้นะครับนะครับของวันที่สองเมษายนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้นตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดน้องโบวี่ครับพิมพ์เลยครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์ด่วนเลยครับพิมพ์ด่วนเลยครับผมรออยู่ผมรออยู่นะครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์เราให้ชัดเจนว่าเกิดวันอะไรใส่มานะครับปีปีใส่มาพศเกิดใส่มาอายุกี่ปีใส่มาของแฟนวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาพศเกิดของแฟนใส่มาเท่าที่รู้นะเอาเท่าที่รู้ของแฟนเอาเท่าที่รู้นะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เราจะได้คำตอบที่ชัดเจนออกไปนะฮะ เราจะได้คำตอบที่ชัดเจนออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับนะครับการแชร์คือการสร้างกุศลนะนะครับ นะครับ นะครับ จริงๆหลังไมค์ผมก็มีลูกค้าค้างอยู่ สองหรือสามรายนะครับแต่ว่า ผมพยายามที่จะ พยายามที่จะอ่า อ่าช่วยเหลือทางนี้ก่อนนะท่านแชร์เป็นการการสร้างการสร้างกุศลปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะแล้วแชร์ออกไปนะครับเป็นการสร้างกุศลนะครับนะครับ นะครับอืมสามสิบสาม สามสิบหก สามสิบหกแล้วเลิกกันไปนานยังครับของแฟนนะครับของเราเท่าไหร่ของเราเท่าไหร่ครับเลิกกันไปนานหรือยังครับบอกระยะเวลาในช่วงที่เลิกกันหน่อยในครั้งสุดท้ายนะครับพอที่จำได้นะแล้วของโบวี่เกิดวันเดือนปีอะไรครับของแฟนเกิดวันอังคารวันอังคารแข็งนะครับเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองเจ็ด สิบสี่กรกฎาคมสองเจ็ด เอ่อ สิ่งที่มองเห็นเนี่ย ถ้าเรากลับไปคาดหวังว่า นะครับตอนนี้ผมพูดรอวันเดือนปีเกิดของคุณน้องก่อนนะครับนะครับของของคุณน้องใส่มาให้เพิ่มผมหน่อยนะครับใส่มาให้เพิ่มหน่อยนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยตำแหน่งตัวแรกถ้าเรากลับ นะเราเลิกกันนานนะถ้าเราเราคิดว่าเราจะกลับและคาดหวังให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมผมกลับมองไม่เห็นนะครับเพราะไพ่ขึ้นสามดาบทะลุหัวใจขึ้นมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ยากอ่ามากๆเลยนะครับในการที่จะจะให้เขากลับคืนมานะครับสามดาบทะลุหัวใจนะ แต่เราสามารถที่จะพยายามหาช่องทางติดต่อดูว่าเราเคยพูดคุยอะไรกันไหมเป็นเพื่อนถ้าติดต่อไม่ก็ลองหาอาศัยเพื่อนของเพื่อนหรือคนที่รู้จักหรือเพื่อนของเขาในการติดต่อสื่อสารที่ให้เขามาช่วยเหลือดูแลบุตรอะไรเงี้ยเขาช่วยเหลือดูแลบุตรเราบ้างหรือเปล่านะครับนี่คือเวลาคุยฝ่ายเดียวจะลำบากตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลากว่าจะพิมพ์มามันดีเลย์เป็นตั้งหนึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีครึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีนะครับเท่ากับว่าเวลาจะพิมพ์สื่อสารกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับผมมองเห็นอย่างนี้นะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับน้องโบวี่ครับถ้าภายในสามเดือนนี้เขายังไม่มีทิศทางที่จะกลับมาเพราะว่าผมให้โอกาสแค่สามดาบคือสามเดือนเนี่ยสามเดือนนะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามติดต่อสื่อสารพูดคุยนะครับพยายามติดต่อสื่อสารพูดคุยหาช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรืออาจจะมีคนที่เป็นตัวกลางที่ไว้ใจได้ให้เขาเห็นใจในลักษณะของครอบครัวจริงๆแล้วคนเราเนี่ย ถ้าเขาเห็นและรักและเห็นและครอบครัวจริงๆเขาต้องติดต่อสื่อสารมาพูดคุยกับเรานะน้องโบวี่นะนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับนะครับมันยังพูดคุยกันได้แต่อย่าไปคาดหวังเยอะนะเพราะมีไพ่ขึ้นสามดาบนะผมถึงบอกว่าจำกัดเวลาจำกัดเวลาว่าภายในสามเดือนเนี้ยเรานับจากวันนี้นะนับจากวันนี้ไปภายในสามเดือนนี้เราสามารถที่จะพูดคุยหรืออาจจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่พอพูดคุยอะไรได้ไหมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ผมขอตอบตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่าอืม จะตอบเป็นเรื่องของอนาคต มันมันคงจะไกลอีก step หนึ่งนะครับมันจะไกลอีก step หนึ่งนะครับมันจะเป็นอะไรที่ที่รอทีละ step step ก่อนดีไหมนะครับถ้าผมจะไปตอบในช่วงว่าจะแก้ไขอย่างไรในเรื่องที่ว่าเราจะทำชีวิตอย่างไรให้มันก้าวผ่านตรงนี้ได้ขอเป็นอีก step หนึ่งหรือบางทีมันจะมันมันจะเป็นลักษณะการพูดที่สามคนหมื่นคนหมื่นสามารถเอาไปใช้ได้ในการที่เราจะเข้มแข็งและผ่านกับชีวิตตรงนี้ไปได้แต่ตอนเนี้ยในมุมมองของเราที่ผมไม่ตอบตรงนี้เพราะว่า ในมุมมองของเราเนี่ยมันเป็นมุมมองที่เอ่อ มันเป็นมุมมองที่ยังรักเขาอยู่นะครับมันมีมุมมองมันก็เลยบอกว่าลองดู นะลองดูว่าภายในสามเดือนนี้นะครับเราสามารถที่จะเคลียร์และแก้ไขและพอพูดคุยกันได้ไหมนะครับขอแค่สามเดือนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสามเดือนนี้แก้ไขไม่ได้มันจะเหนื่อยมากนะมันมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงหรือหาสิ่งใหม่ๆหาในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันมันพอใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ผมพูดไม่เอาใจนะเพราะว่ามันขึ้นมาสามดาบเนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากแล้วให้เวลาเขาสาม สามเดือนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะฮะหวังว่าคงเข้าใจเนาะในที่ ที่ผมพูดใน step นี้นะครับนะครับส่วน step ที่ว่าทำยังไงจะให้เขาคืนดงคืนดีได้ผมก็บอกแล้วนะครับถ้าเราพูดแล้วเขายังไม่สามารถเห็นใจเราเราอาจจะต้องหาคนกลางที่เป็นเพื่อนสนิทอะไรเขาให้เขาเห็นใจลูกเราบ้างครอบครัวเราหมายถึงว่าลูกเราบุตรของเราบ้างเพราะจริงๆแล้วเวลาดูดวงส่วนตัวหลังไมค์กับผมเนี่ยผมจะต้องถามแล้วว่าเป็นยังไงทะเลาะกันขัดแย้งกันด้วยเหตุและผลอะไรมีที่มาที่ไปไหมแล้วมันจะเติมเต็มตรงนั้นว่ามีข้อดีข้อเสียมันจะขยายกว้างแต่ตอนนี้เวลาพูดผมเหมือนกับพูด สิ่งที่กว่าน้องจะตอบข้อมูลสื่อสารกันมาได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าแล้วการสื่อสารมันเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดคมลึกเหมือนการเช็คดวงตัวต่อตัวนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอย่างไรก็ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยครับเอาเป็นว่าอย่างที่ผมพูดแล้วครับว่า สามเดือนนี้ลองดูลองใช้ ความสามารถดูหรืออาจจะใช้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะใช้สังคมเพื่อนฝูงให้เขาเห็นใจบุตรของเราบ้างเห็นใจเราบ้างนะครับเพื่อจะมีโอกาสที่จะสามารถเข้ามาพูดคุยกันหรืออะไรกันได้นะครับแต่ถ้าพ้นสามเดือนนี้มันทิศทางมันไม่ดีขึ้นเราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับพอเวลาเราเผื่อใจแล้วอันนั้นคือเรื่องแนวทางในการแก้ไขแล้วนะครับพอพูดถึงแนวทางในการแก้ไขค่อยว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับค่อยว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับจะ จะจะอธิบายให้ในในในช็อตที่อาจจะต้องบันทึกเทปหรืออะไร ที่ที่ในอีกช็อตต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะว่ามันจะเป็นผลประโยชน์กับคนอื่นด้วย นะครับในเรื่องเพราะว่าการแก้ไขของคนเราไม่มีกี่ประเด็นมันไม่มีอะไรมากมายมันต้องมีที่มาที่ไปเขาไม่รักเราเขาเจ้าชู้เขานอกใจเราจะทำอย่างไรให้เขามารักเขาให้เขามารักเราเราจะทำยังไงเข้มแข็งผ่านปัญหาอะไรต่างๆไปได้มันต้องมีคำตอบของมันอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คงเข้าใจแล้วน้องโบวี่เนาะเนาะครับคงเข้าใจเนาะครับ นะครับเนาะก็ขอจบน้องบูวี่แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเนาะครับเนาะหวังว่าคงเข้าใจเนาะนะครับก็ก็อย่างที่ช่วยได้ครับอะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยกันไปนะครับนะครับนะ พี่ก็หมอครูพัฒน์ก็จะช่วยได้ในสิ่งที่ที่มันสมเหตุสมผลตรงนี้แหละนะครับ นะการคำตอบตรงนี้นะครับโอเคเนาะโอเคนะครับนะครับ